ก่อนลงมาเกิด คุณตั้งจิตเอาไว้แบบไหน บางคนเกิดมาเหมือนมีโชคช่วย บางคนเกิดมาเหมือนเจอแต่บททดสอบ แท้จริงแล้ว ไม่มีใครกำหนดชะตาชีวิตของเราได้ นอกจากจิตของเราเอง ก่อนที่เราจะมาเกิด ในสายตาของผู้คนทั่วไป การเกิดคือจุดเริ่มต้นของชีวิต แต่ในมุมของธรรมะลึกซึ้ง การเกิดไม่ใช่จุดเริ่ม แต่เป็นเพียงช่วงหนึ่งในการเดินทางอันยาวไกลของดวงจิต ก่อนที่ดวงจิตจะเข้ามาสู่ร่างกายเล็กๆ ในครรภ์มารดา จิตนั้นไม่ได้สูญหายไปไหน ไม่ได้ล่องลอยอย่างไร้เป้าหมาย แต่ยังคงมีพลังความตั้งใจ หรือที่ภาษาธรรมเรียกว่าเจตนา ติดอยู่กับตัวเสมอ เจตนานี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่เป็นผลรวมจากกรรม การกระทำที่สั่งสมในอดีตชาติ สัญญา ความจำได้หมายรู้ที่ฝังลึก ความปรารถนาที่ยังไม่สำเร็จ พันธะหรือข้อผูกมัดทางใจที่ยังค้างอยู่ บางคนอาจจะสงสัย แล้วถ้าเราเกิดมาแล้วลืมหมด แบบนี้การตั้งจิตก่อนเกิดมีผลอะไร คำตอบคือ แม้สมองในร่างกายปัจจุบันจะจำไม่ได้ แต่จิตไม่เคยลืม และจิตจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราเดินไปตามเส้นทางนั้นอย่างเงียบๆ ภาพรวมของการตั้งจิตก่อนเกิด ก่อนการเกิด จิตของเราจะอยู่ในสภาวะที่ไม่ติดอยู่กับโลกวัตถุ แต่ยังมีกระแสของความรู้สึก ความปรารถนา และการรับรู้ต่อสิ่งที่ค้างอยู่ ในทางพระพุทธศาสนา จิตในภาวะนี้จะถูกดึงดูดโดยแรงแห่งกรรม และแรงแห่งความปรารถนา ให้ไปเกิดในภพภูมิและสภาพชีวิตที่สอดคล้องกับพลังนั้น โดยเช่น ถ้าจิตตั้งไว้ว่า ขอชดใช้กรรม ก็จะไปเจอสถานการณ์ที่ทำให้ได้ใช้หนี้กรรม ถ้าจิตตั้งไว้ว่า ขอเรียนรู้ ก็จะไปเจอเหตุการณ์และผู้คนที่เป็นครูให้เรา ถ้าจิตตั้งไว้ว่า ขอมีอำนาจ ก็จะไปสู่เส้นทางที่ได้ทดสอบการใช้และเสียอำนาจ ถ้าจิตตั้งไว้ว่า ขอให้เจอคนรัก ก็จะได้พบ แต่ก็อาจจะต้องเจอบททดสอบของความรักควบคู่ การตั้งจิตก่อนเกิดจึงเป็นเหมือนการเลือกสนามสอบของชีวิต เราเลือกโจทย์ที่ต้องการเรียนรู้ แล้วโลกนี้ก็จะมอบโจทย์นั้นให้จริงๆ เหตุที่เราจำไม่ได้ แต่ชีวิตยังเดินตามแผน เหตุผลที่เราจำไม่ได้เพราะถ้าจำได้ทั้งหมด เราอาจเล่นเกมชีวิตแบบไม่ซื่อ จึงมีสิ่งที่เรียกว่า ม่านแห่งความลืม Veil of Forgetfulness ม่านนี้ทำหน้าที่ให้เรามีโอกาสรู้ใหม่ ค้นพบใหม่ และเติบโตด้วยตนเอง ไม่ใช่เพียงทำตามความจำ แต่จิตเดิมแท้จะคอยกระซิบผ่านความรู้สึกบางอย่าง เช่น ทำไมบางที่เรารู้สึกคุ้นเคยตั้งแต่ยังไม่เคยไป ทำไมบางคนเราเพิ่งเจอ แต่รู้สึกผูกพันลึกซึ้ง ทำไมเหตุการณ์บางอย่างทำให้เราน้ำตาไหลโดยไม่มีเหตุผล นี่คือเสียงเรียกจากความตั้งใจเดิมที่เราเคยประกาศเอาไว้ก่อนเกิด ผลลัพธ์ของการตั้งจิต ถ้าก่อนเกิดเราตั้งจิตด้วยความเมตตาและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ เราจะดึงดูดครู คนรอบข้างและเหตุการณ์ที่ช่วยขัดเกลาหัวใจให้เติบโต ในทางกลับกัน ถ้าจิตยังเต็มไปด้วยความแค้น ความกลัว หรือความโลภ เราจะเจอสถานการณ์ที่สะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมา เพื่อให้เราตระหนักและปล่อยวาง พระพุทธเจ้าตรัสว่า Cetanāhaṃ bhikkhave kammaṃ vadāmi หมายความว่า เจตนานี่แหละ คือรากฐานของทุกสิ่งที่เราประสบ ปรับเส้นทางแม้เกิดแล้ว แม้เราจะตั้งจิตก่อนเกิดมาแล้ว แต่เส้นทางชีวิตไม่ใช่ลายแทงที่ตายตัว ในทุกขณะเราสามารถตั้งจิตใหม่ได้ เปลี่ยนเส้นทาง ปรับบทเรียน หากเราพบว่าตัวเองอยู่ในวงจรเดิมของความทุกข์ ก็สามารถหยุด พิจารณา และเลือกตั้งเจตนาใหม่ในปัจจุบัน เพื่อให้ชีวิตค่อยๆ เคลื่อนสู่ทิศทางที่ดีกว่า เหมือนเรือที่ออกจากฝั่งด้วยเข็มทิศเดิม แต่กลางทะเลก็ยังเลี้ยวได้ ถ้าคนขับรู้ตัวและกล้าหมุนพวงมาลัย การตั้งจิตที่ทรงพลังที่สุด การตั้งจิตที่สูงสุดไม่ใช่การขอรวย ขอสวย ขอมีอำนาจ แต่คือการตั้งจิตเพื่อพ้นทุกข์ และรู้แจ้งในความจริง เพราะเจตนาเช่นนี้จะพาเราไปเจอเหตุการณ์ ครู และการภาวนาที่นำไปสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสารในที่สุด ถ้าก่อนเกิดเรากล้าตั้งจิตว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้ตื่นรู้ แม้ต้องแลกด้วยความทุกข์ยากลำบาก เราจะได้ชีวิตที่เหมือนผ่านพายุใหญ่หลายครั้ง แต่ทุกพายุจะพาเราเข้าใกล้ฝั่งของความสงบอย่างแท้จริง เสียงกระซิบจากอดีต แม้ว่าเราจะจำไม่ได้ว่าเคยตั้งจิตอะไรไว้ แต่ในบางช่วงของชีวิตจะมีเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในใจแบบไม่มีเหตุผล เช่น รู้สึกว่าต้องช่วยคนคนหนึ่ง ทั้งที่ไม่สนิท รู้สึกอยากทำบางสิ่งแม้ไม่มีผลตอบแทน หรือตัดสินใจหันหลังให้กับบางเส้นทาง ทั้งที่กำลังไปได้ดี เสียงเหล่านี้ไม่ใช่เพียงอารมณ์ชั่ววูบ แต่เป็นร่องรอยของสัญญาเดิมที่เราเคยทำกับใครบางคน หรือกับตัวเราเองก่อนเกิด บางครั้งเสียงกระซิบนี้จะมาในรูปของความดึงดูด แต่บางครั้งก็มาพร้อมกับความรู้สึกหนักแน่นว่า นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำ แม้ไม่มีเหตุผลทางโลก
ความตั้งใจของจิตมีระดับ การตั้งจิตก่อนเกิดไม่ได้มีเพียงระดับเดียว แต่มีความลึกและความกว้างต่างกัน 1. ระดับพื้นผิว ความตั้งใจที่ยังผูกกับโลก เช่น อยากสวย อยากรวย อยากมีคู่ 2. ระดับกลาง การตั้งใจเพื่อเรียนรู้ เช่น อยากเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่น อยากรู้จักการให้อภัย อยากชดใช้หนี้กรรม 3. ระดับลึก ความตั้งใจเพื่อความหลุดพ้น เช่น ขอให้ได้พบครูผู้ชี้ทางธรรม ขอให้ตื่นรู้ แม้ต้องแลกด้วยความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ตั้งมั่นและผ่องใสย่อมมีอานุภาพมาก ดังนั้น ความตั้งใจที่เกิดขึ้นก่อนเกิด จึงมีพลังมากพอที่จะดึงดูดเส้นทางชีวิตทั้งเส้นให้เข้ามาหาเรา ทำไมบางคนเหมือนเกิดมามีโชค บางคนเหมือนเกิดมาเจ็บปวด สิ่งนี้ไม่ได้เกิดจากพระเจ้าลำเอียง หรือโชคชะตาบอด แต่เกิดจากความตั้งใจเดิม และกรรมเก่าที่เราพกติดตัวมา บางคนตั้งจิตไว้ว่า ขอใช้กรรมให้หมดในชาตินี้ ชีวิตจึงเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ถ้าผ่านไปได้ เขาจะเบาสบายในภพหน้า บางคนตั้งจิตว่า ขอมีโอกาสสร้างบุญให้มาก เขาจึงเกิดมาในครอบครัวที่พร้อม แต่ก็อาจมีบททดสอบเรื่องการใช้โอกาสนั้นอย่างถูกต้อง บางคนไม่ตั้งจิตอะไรเลย จิตก็จะไหลไปตามแรงกรรมเก่า เหมือนเรือลอยตามกระแสน้ำ บทเรียนที่เลือกเอง ทุกคนมีสัญญาเรียนกับจักรวาล ก่อนเกิด เรามักเลือกบทเรียนที่เรายังไม่เข้าใจดีพอ ถ้าเราไม่เคยรู้จักการให้อภัย เราอาจเกิดในสถานการณ์ที่ต้องเจอคนทำร้ายเรา เพื่อให้เราได้เรียนรู้การปล่อยวาง ถ้าเราไม่เคยรู้จักการสูญเสีย เราอาจเกิดมาเจอการพลัดพราก เพื่อเข้าใจสัจธรรมของความไม่เที่ยง ถ้าเราไม่เคยเข้าใจคุณค่าของชีวิต เราอาจเกิดมาในร่างที่ไม่สมบูรณ์ เพื่อเรียนรู้การใช้ทุกลมหายใจให้มีค่า บทเรียนที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ จึงไม่ใช่การลงโทษ แต่คือสิ่งที่เราเคยยกมือขอเรียนด้วยตัวเอง การลืมไม่ใช่การสูญหาย เมื่อเราลงมาเกิด ร่างกายใหม่จะปิดความจำเก่าไว้ แต่สิ่งที่ไม่เคยหายไป คือความโน้มเอียงทางจิต เช่น ก่อนเกิดตั้งจิตอยากช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อโตขึ้น เรามักจะรู้สึกสุขเวลาทำความดี ถ้าก่อนเกิดตั้งจิตอยากเรียนรู้ธรรมะ เรามักจะสนใจเรื่องธรรมะตั้งแต่ยังเด็ก หรือแม้ไม่สนใจแต่จะมีเหตุให้ได้พบครูทางธรรมในจังหวะสำคัญ ความลืมจึงเป็นเหมือนม่านที่ทำให้เราเรียนใหม่ แต่ในเนื้อแท้ จิตยังจำได้ทุกอย่าง สัญญาณว่าคุณกำลังทำตามเจตนาเดิม 1. รู้สึกเหมือนทุกอย่างมันใช่แม้จะยาก 2. เจอเหตุการณ์ท้าทาย แต่ในใจลึกๆ กลับรู้ว่ามันพาเราไปทางที่ดีกว่า 3. ได้พบผู้คนที่เหมือนมีนัดกันมาเจอ 4. เหตุการณ์ชีวิตพาให้เราเข้าใกล้สิ่งที่เคยฝัน โดยไม่ตั้งใจ 5. มีความสุขเงียบๆ ที่ไม่ขึ้นอยู่กับวัตถุ ตั้งจิตใหม่ได้เสมอ แม้เราจะตั้งจิตก่อนเกิดมาแล้ว แต่ปัจจุบันคือพลังที่แท้จริง ทุกวันนี้เรายังสามารถตั้งจิตใหม่ได้ และการตั้งจิตในปัจจุบันมีผลมากพอที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตให้ไปในทิศทางใหม่ พระพุทธเจ้าสอนว่า จิตที่ฝึกแล้วนำสุขมาให้ หมายความว่าจิตคือหัวเรือของชีวิต ถ้าจิตเปลี่ยน เส้นทางก็เปลี่ยน วิธีตั้งจิตใหม่ 1. หยุดและพิจารณาว่าเราอยากให้ชีวิตพาไปทางไหน 2. ใช้คำตั้งจิตที่ชัดเจนและเป็นปัจจุบัน เช่น ขอให้จิตของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยเมตตา 3. ย้ำบ่อยๆ ด้วยความรู้สึกจริงใจ 4. ใช้การภาวนาเป็นเชื้อเพลิงให้เจตนานั้นแข็งแรง การตั้งจิตเพื่อการหลุดพ้น การตั้งจิตที่สูงสุด คือการตั้งจิตให้พ้นจากความหลงในโลก คือขอให้ได้ตื่นรู้ในความจริง แม้ต้องแลกด้วยการสูญเสียทุกสิ่งที่เคยยึด เพราะในวัฏสงสาร การได้ตื่นรู้คือของขวัญยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อถึงจุดนั้น ไม่ว่าเกิดอีกกี่ครั้งก็จะไม่หลงอยู่ในวังวนเดิม เมื่อเจตนาเดิมเริ่มผลิผล คุณจะรู้ว่ากำลังเดินตามเจตนาเดิมเมื่อหัวใจเริ่มเบา ไม่หวั่นไหวต่อคำแชมคำด่า ไม่หลงในความสำเร็จหรือความล้มเหลว รู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือของขวัญ แม้จะมาในรูปแบบของความทุกข์ นี่คือจุดที่เจตนาเดิมกับเจตนาปัจจุบันเริ่มตรงกัน และชีวิตจะไหลไปอย่างสงบ กลับมามองชีวิตปัจจุบัน สุดท้าย ไม่ว่าก่อนลงมาเกิดคุณตั้งจิตอะไรไว้ สิ่งสำคัญที่สุด คือวันนี้คุณตั้งจิตแบบไหน เพราะอดีตเราเปลี่ยนไม่ได้ แต่ปัจจุบันคือจุดที่สามารถหันหัวเรือใหม่ได้เสมอ จงตั้งจิตด้วยความเมตตา สติ และปัญญา แล้วชีวิตนี้จะไม่สูญเปล่า ก่อนที่เราจะลงมาเกิด เราอาจตั้งจิตไว้แล้ว แต่ก่อนจะจากโลกนี้ไป เราก็ตั้งจิตได้อีกครั้ง และครั้งนี้เรารู้ตัวเต็มที่ว่ากำลังเลือกอะไร ขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบ ขอให้ทุกท่านพบสุขที่ไม่หวั่นไหวต่อทุกข์ พบความสงบที่อยู่เหนือความสุขความทุกข์ทั้งปวง สาธุ สาธุ สาธุ